สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ลาบปลานิลครับ สูตรลาบปลานิลเด็ดๆ ครับ ปลานิลเอาแต่เนื้อครับ จะลาบสู่กินนะครับ ติดตามได้เลย ก่อนอื่นต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ ก่อนอื่นต้มน้ำให้เดือดนะครับ เอาหัวปลาไปต้ม น้ำเดือดๆ แล้วก็ตักน้ำต้มมาใส่นี่ครับ เนื้อปลาต้องแร่ให้พอเหมาะครับ เสร็จปุ๊บก็มาต้มครับ ต้มให้เดือด เนื้อปลาสุกแล้วก็ปิดแก๊สครับ เดี๋ยวก็ตักน้ำต้มจากนี่ครับ มาใส่น้ำหม้อนี้ครับ ตัก ชึบ มาใส่นี่ครับ คืนน้ำครับ เอาน้ำออกจากเนื้อปลาครับ เอาไว้ซดครับ เอา เฮ็ดจนแล้ว เสร็จปุ๊บครับ เราก็มาเตรียมเครื่องหอม แตรบ ซอยหอมครับ ให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมสิซอยให้เบิ่งนะครับ ต่อไป เรียบร้อย พร้อมปรุง มาปรุงกันเลยนะครับ โอเค เผ็ดใส่หลาย ชูรส พริกป่น น้ำปลาครับ พอประมาณก่อน แล้วก็น้ำตาลจักหน่อย ตัดเลี่ยน ใส่หลายจะเป็นของหวาน นี่ เสร็จปุ๊บ ข้าวคั่วใส่เข้าไป ใส่หลายมันจะแหย ใส่นิดเดียว ก็เป็นอันว่าเสร็จ คนระวัง เนื้อปลามันจะเละ ขั้นตอนการลาบปลานิลสูตรเด็ดครับ ดูครับ แล้วเรียบร้อย อันนี้ อ๋อ อ้าว ชิม โอเคครับ เมนูนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ